ตำรวจก็ต้องเข้าไปกรรมฐานมั่ง ถือว่าไปตรวจสอบพระแล้วก็ได้ <laughs> ช่วงเดือนสองเดือนก่อนมาเนี่ยโอ้โหตำรวจกับพระนี่เห็นตำรวจมาใกล้ไม่ได้นะกับพระระแวงกันแล้ว จริงไหม ตั้งแต่ข่าวอีกอฟมา จริงไหม เมื่อไหร่จะมาถึงพระสิ้นคิดสักทีเขาว่า มีคนไปฟ้องนะ เมื่อไหร่บิ๊กเต่าจะเข้ามาตรวจสอบพระสิ้นคิดมั่ง ก็บอกคิวยาวรัดคิวให้กูหน่อยกูว่า รัดคิวหน่อย ตรวจสอบเป็นเรื่องที่ดี จริงไหม เพราะเราจะได้บริสุทธิ์ไงไม่ต้องค้างคาใจ มึงกลัวอะไรล่ะ กูไม่เห็นกลัวเลย เอาสิ จริงไหม ยิ่งเขาตรวจสอบทุกวันยิ่งดี เราเป็นหน้าที่ของตำรวจไม่ใช่เหรอ ตำรวจแล้วเขาไม่ให้ขุดมันไง ก็ต้องให้ดูแลสังคมจริงไหมตรวจสอบจริงไหม ตำรวจมันนี่กินแกมแล้วกูบอกเขารู้หมดแหละ จริงไหม ยิ่งเพราะตำรวจไทยเก่ง จริงไหม เพียงแต่เขาจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นเขารอเวลาอยู่แค่นั้น อย่าลืมนะกูเป็นโจรมาก่อนกูรู้จักตำรวจดีกูว่า แล้วกูก็มีบุญคุณกับตำรวจเยอะ เมื่อก่อนเนี่ยอะไรนะเนี่ยจับกูได้เลื่อนขั้นเลยนะ สมัยอยู่กาฬสินธุ์ เนี่ยอยู่กาฬสินธุ์ใช่ไหมเนี่ย ศรีบุตรตาเนี่ยกาฬสินธุ์ เนี่ยตำรวจจับหลวงตาเนี่ยได้เลื่อนขั้นเลยนะ <laughs> กูเลยมีบุญคุณกับตำรวจตั้งแต่นั้นมา <laughs> จริง <laughs> แต่บังเอิญประวัติไม่มี ประวัติเขาลบตอน 2000 ฉลอง200 ปีพอ2125เนาะ พอได้รับอภัยโทษแล้วเขาปีนั้นเขาล้างประวัติด้วย ตั้งแต่นั้นมา หลวงตาก็ไม่กลับเข้าไปอีกเลย นะ คือสาบานกับตัวเองไว้ว่า กูจะไม่เข้าคุกอีกแต่ว่าคำสาบานก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นพระมันก็นิมนต์เข้าคุกอยู่ดี ฮะ ยิ่งตำรวจสิรินธรเนาะเมื่อก่อนผู้กำกับคนเก่า มันนิมนต์กูเข้ากรงขังบอกว่าเป็นสิริมงคล กูบอกอะไรวะ ฮะ นิมนต์กูเข้ากรงขังไง มันบอกว่าเบอร์มีคนตายในอะไรเงี้ยมีวิญญาณอะไรเงี้ยมันนิมนต์กูเข้าไปกรงขังแล้วไปยืนอยู่ในกรงขัง ขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ เนี่ยสารพัดที่เขาจะใช้ เนาะเอาทำให้เขาสบายใจเราก็ทำ นะ ใช่ไหม ทุกปีแหละวันตำรวจหลวงตาก็ต้องไป ปกติอยู่สิรินธรมั่งอยู่แถวๆนั้นแหละ ตั้งสมัยไอ้จอนนะเนาะ ไอ้จอนไอ้อะไรวะ เพื่อนกัน ไอ้จอน หลวงตาเป็นเซียวกันนะ บักจอนตำรวจเก่งมันเนี่ยนะจอน โอเก่งมาก เก่งเก่งเขาเรียกว่าเป็นหลวงตามองมันเก่งอ่ะ นะเพราะว่าเราเป็นโจรเรารู้จักกันไง เหมือนทอมกับเจอรี่ไงสมัยก่อน จริงไหม กูเป็นหนูมึงเป็นแมวมึงจับกู <laughs> เฮ้ยถ้ามึงจับกูได้กูยอมรับมึงเก่งเว้ยจริงไหม พูดถึง เราลูกผู้ชายพอเว้ยอย่างเงี้ย ใช่ไหม แต่ตอนนี้ เรามาทำตรงนี้ถึงจุดนี้เวลานี้ การสร้างประโยชน์ต่อคนต่อสังคมต่อบ้านเมือง ต่อศาสนา หลวงตารู้สึกว่า พอใจในตัวของหลวงตาเอง ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ หลวงตาเป็นคนกาฬสินธุ์ อำเภอกุฉินารายณ์อำเภอเดียวกับ แล้วมาอยู่เมืองอุบลได้11 ปีแล้ว แต่เมื่อก่อนก็อยู่กลางป่ากลางเขาอยู่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวมากกว่า เพราะตอนนี้มาสร้างวัดป่าบ่อน้ำหินได้6 ปีแล้ว ก็เลยกลายเป็นพระเมืองอุบล เนาะ ตำรวจ ทหารประชาชนใครก็ตาม ถ้าหลวงตา ช่วยได้ให้ความร่วมมือได้ทุกสิ่งทุกอย่างหลวงตาก็ยินดี ที่จะทำเนาะ นี่เห็นไหมนักโทษหลวงตาไปตั้งมูลนิธิให้ มูลนิธิยังไงรู้ไหม เวลานักโทษออกจากคุก ไม่มีญาติมารับ ไม่มีเงินค่ารถกลับ หลวงตาเลยตั้งมูลนิธิไว้ให้ค่ารถค่ากลับบ้าน นะเป็นปีปีละประมาณ100,000 กว่าบาท ถ้าใกล้ก็500ถ้าไกลก็1,100เพราะมันออกไปช่วงเราไม่มีเงินไม่มีญาติมารับเนี่ยมันจะบีบคออยู่แถวนั้นแหละ จริงมันไม่มีทางไป เราก็เลยตรงนี้ตั้งไว้ที่ เรือนจำอุบล และหลวงตารู้ว่าช่วงที่อยู่เรือนจำเนี่ย เราอาศัยอยู่แบบไหน ห้องสมุด เราไม่ได้เรียนหนังสือ จริงไหม เราอาศัยห้องสมุด ห้องหนังสือ เราเลยไปสร้างห้องหนังสือ ที่ในเรือนจำ และนำหนังสือหลวงตา เพราะมันไม่มีโทรศัพท์เนาะ มันอ่านหนังสืออ่าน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 โอ้ได้ความรู้เยอะ หลวงตาเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือนะอาศัยอ่านหนังสือเพราะหลวงตาติดคุกแต่อายุ15หลวงตาเนี่ยไม่ใช่นักกฎหมายนะคือติดคุกบ่อยขึ้นศาลบ่อยก็เลยรู้กฎหมายทุกมาตราเลย นะ ฟ้องเนี่ย288 289เลยนะฟ้องช่วงนะ คือสมัยก่อนปล้นแล้วจับคนเรียกค่าไถ่นะ เป็นคดีดังมากที่กุเชนารายณ์สมัยนี้เนี่ยพ.2121 ก็เลยรู้ว่าการเข้าไปอยู่ตรงนั้นหนังสือสำคัญมากหลวงตาเลยทำห้องในห้องสมุดในเรือนจำ ในปีนี้อุบลราชธานีได้ที่หนึ่งของประเทศ เรือนจำ เป็นห้องสมุด ที่ใหญ่และก็ ประกวดได้ที่หนึ่งของประเทศ นี่เรือนจำอุบลเรา ห้องสมุดสิ้นคิด เห็นไหม มันเป็นประโยชน์มาก เห็นไหม นะเป็นประโยชน์มาก เพราะฉะนั้น สิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ใช่ไหมหลวงตามองเห็นเพราะว่าเรามีประสบการณ์มาเราอาศัยตัวนี้แหละ เพื่อเป็นการที่จะทำงาน อาศัยเราไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีตรงนี้เราอาศัยประสบการณ์ที่ผ่านมาเพื่อจะดัดแปลงตัวเองพัฒนาคนขึ้นมาด้วย โดยอาศัยเรานี่เป็นแรงบันดาลใจ ขนาดคนอย่างนี้ยังเปลี่ยนแปลงได้นะ จริงไหมแค่เรามาบวชเนี่ยมันก็ เนี่ยเรามาบวชเนี่ยมันก็ว่าโอ้แผ่นดินคงสูงขึ้นเลยนะมันว่าอย่างนี้เลยนะคนอ่ะ จริงไหม แค่หลวงตาเข้ามาบวชนะ มันไม่น่าบวชหรอกไอเนี่ย มันจะบวชได้กี่วันเขาว่า มันก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าปี42เราหันหลัง28ปีเห็นไหมเข้าสู่ทางธรรม โดยบวชอยู่สายหลวงปู่มั่น พอได้พบกับธรรมะคำสอนอันเลิศของ พระพุทธเจ้า ตั้งแต่นั้นมา หันหลังไม่ยอมไปแตะต้อง ทุกอย่างเลย นี่ถ้าเมียอนุญาตให้บวชจะบวชตั้งแต่นั้นแหละนะ เป็นพระขาวแล้วตอนนี้โกนหัวไปปฏิบัติธรรมตั้งแต่พ.ศ. 2542หลวงตาอยู่กับหลวงปู่ศรี8 ปีวัดผาน้ำย้อย วัดปากกุง วัดบรรดาด จนพศ เมียอนุญาตให้บวช ได้บวชเพิ่งบวชได้10 กว่าปีเอง ภรรยาก็จะตกลงกันได้ มันไม่อยากให้บวช เพราะภรรยาหลายคนตกลงอีนี้ได้อีนี้ก็มายังอยู่คานอยู่นะ เนาะ โอ้นะ <laughs> กว่าจะได้บวชเนาะพอบวชแล้ว หนีเข้าป่าเท่าทุกวันนี้เลย ไม่หวนกลับไป10 กว่าปีแล้ว เห็นไหม บ้านเขาเอิญปล่อยเย็นลงตม เคล็ดลาบ เนาะ ตั้งแต่เป็นสาวเนี่ยมันเป็นตาหักแต่เด้ ก็เลยเป็นเมียแล้วมันเป็นตายาน <laughs> เนาะ เพราะฉะนั้น ย่าน มัทนี่แหละว่าสนอก บอกขอกลับออกไปอีกหรอกเสียใจเลยเด้อผู้สาวว่าสนอกไม่ยิ่งทั้งหลาย เนาะขอตายในผ่ากาสาวพัดเนี่ยแหละเนาะ ทั้งที่นะ เพราะฉะนั้นเมื่อนี้ได้มาก็รู้สึกเป็นเกียรติเนาะ มาในฐานะเป็นครูบาอาจารย์เนาะ มันมีอย่างอีกบ่เหรอฮะ ไม่มีเหรอ เอาไหนบอกว่าจะให้กูมอบเงินเปล่าวะ ครูบาทุยมาแล้วเนาะ ไม่เอาแล้วมั้งเนาะ เอาไหม ฮะ เอาไหม ฮะ เอาพูดตรงนะ เอาเปล่า โอ้เอาอะ <coughs> อ้าวเป็นวันตำรวจวันนี้หลวงตา ขอมอบ ปัจจัยเนาะ ให้ ใครอยู่วารินวะ อันนี้เมืองใช่ไหม ใครอยู่วาริน ผู้กำกับวารินมาไหมเนี่ย ทำไมไม่ชวนกันมาบ้างวะ ฮะ กูว่าจะมอบ นะโอ้เอามอบ100,000 บาทนะพอไหม พอไหม100,000 บาทพอไหม ให้พี่หนึ่งมอบ พอไหม100,000 บาทเอาไปเลี้ยง ไปเที่ยวคาราโอเกะกันคืนนี้ นะ มอบให้ ไม่เอาตังค์กูดีกว่าไหม เอาตังค์กูนะเป็นตังค์คนขับรถ เนี่ยเมื่อเช้านี้กูเตรียมมาอยู่กูว่าจะมอบให้ เอาให้พี่หนึ่งเป็นคนมอบ แล้วก็ลงพักช่องเม็ก ช่องเม็กมา เดี๋ยว นนให้เขา ช่องเม็ก ค่าอะไรนะ อาหารเลย อาหารกลางวัน2 เดือนเลยเอา ไม่ ตั้งหากไป ส่งเสริม โอเค จะไปทำก็ได้ไปเลี้ยงลูกน้องคืนนี้เที่ยวคาราโอเกะกัน100,000หมดไหม พอไหม ไม่น่าพอเนาะ ฮะ พิสูจน์หลักฐานเลย อยากได้เท่าไหร่ ให้50,000อ่ะพิสูจน์หลักฐาน เอาทนาย เอาวันนี้เป็นวันตำรวจถ้าวันพระมึงก็ไปหาพระด้วยนะ กูไม่เห็นพระตำรวจเข้าวัดเลยวันพระเนี่ย50,000 บาทนะ เอามาเวลินมึงมา ไม่กูชอบตำรวจวารินไง นี่ไอ้นี่เข้าวัดบ่อย เอาให้วารินไป100,000 บาท ทนายมอบเลย เนี่ย
ของเมืองนะ นี่วรินทร์ครับ
อันนี้วารินเนาะ
วรินทร์ครับรองผู้กำกับ
อ๋อ โอเค อ่ะ จะพาลูกน้องไปเลี้ยงหมูกระทะก็ได้ โอเค
ตามเหลือเมืองกับพี่บูล
อะ
เหลือเมืองครับหลวงตาครับเหลือเมืองครับของกองเมืองครับ กองเมืองกับพี่บูล
เอาคนละอย่างเหรอ
ครับเมืองครับเมือง
ผู้กำกับเมืองอ่ะ เอาเลย เอาผู้กำกับเมืองอีก100,000 บาทเร็ว โอเค วันนี้วันตำรวจนะ เฮ้ย วันหน้าวันหลังไปทอดกฐินด้วยนะเว้ย <laughs> สาธุสาธุ วันนี้เป็นวันตำรวจเนาะ แล้ว
มีท่านรองผู้การไปรักษาการผู้กับพี่บูลครับ
เหรอ
ไปอยู่พี่บูลครับ
เหรอ อ๋อ
ไปรักษาการพี่บูล
ไม่ถ้าอยู่แถวๆพิบูลแล้วช่องเม็ก อะไรตะการอย่าไปหากูบ่อยนะตำรวจเนี่ย กูไม่ค่อยชอบ มันไปเยอะ <laughs> เมื่อก่อนไอ้นี่อยู่พิบูล
ครับตอนนั้นพี่บูลกลับ
และไอ้ ตะการก็ไอ้อุทัยเนาะ บางทีก็ลงพักรั่วก็ไปหากูนี่แหละ อะไรวะ เนาะ นี่เราทำงานร่วมกันหมดนะตำรวจอะทั่วเมืองอุบลทั่วประเทศ นะหลวงตาเนี่ย นะเชื่อไหมปีใหม่เนี่ย ตามด่านเนี่ยมันจับแต่รถหลวงตาคันเดียว จริง คันอื่นมันปล่อยหมด กูเสียไปเกือบล้านอ่ะ ด่านละ 5,000 5,000 5,000 รอบประเทศอ่ะช่วงปีใหม่
มีผู้กำกับสืบสวนกองกับการสืบสวนครับ
นะ
กองกับการสืบสวนกำลังอยู่100 กว่า
นะ
ครับสืบสวน
กูหมดหรือยังตังวะ <laughs> อ้าวสืบสวน ได้อ่ะ อ้าวคนขับรถ มีตังเท่าไหร่วะมึงหมดหรือยัง เอาไว้ค่าน้ำมันรถก็พอ อ้าว100,000 บาทเร็ว เอาไหนๆก็ไหนๆแล้วเนี่ยกูไม่อยากมากูเลยให้ครูบาทุยมาแทนไง
สืบแล้วต้องสอบด้วยไหมครับ สอบสวนด้วยไหมครับ
ฝ่ายบริการก็มีนะ
พอแล้ว หมดตัวแล้วล่ะ นี่แหละคือ เวลาเราทำงานเนาะ หลวงตาเนี่ยเป็น จริงๆนะเขาจับแต่หลวงตานะ รถคันอื่นเนี่ยเขาปล่อยผ่านหมดรถหลวงตาเขาจะ ล็อกแบบ ทุกด่าน จราจรเนี่ย ชอบจับแต่รถหลวงตา มันจำทะเบียนได้ด้วย4 โฟใช่ไหม แล้วมันก็โทรบอกว่าหลวงตากำลังไปอย่างเงี้ยสังเกตดู แล้วมันไปดักอยู่ 2-3 คน พอกูจอดปุ๊บมันวิ่งออกมา20มากราบหลวงตาคนละพันน่ะ บางที 20,000 30,000 ทุกด่านเลย จนตอนนี้กูเปลี่ยนรถใหม่แล้ว <laughs> น่ารักดีน่ารักดีเนาะบางทีเนี่ยหลวงตาเคยพูดเนาะ ตำรวจเนี่ย นะ คนไม่เข้าใจตำรวจหรอก จริง แต่หลวงตาเข้าใจตำรวจดี เนาะบางทีตำรวจชั้นผู้น้อยมีแต่หนี้สิน นะ จริงนะ มีแต่ โอ้บางทีนี่ถึงขั้น นะ เครียดอะ เข้าใจไหมปัญหา พอเจอหลวงตาเนี่ยรู้สึกว่าเขามีความหวัง จริง เขาจะมีความหวัง เหมือนตำรวจทุกสถานีตำรวจที่หลวงตาไปเขานิมนต์ไปเขามีความหวัง จริงไหมสงศักดิ์ ไม่ว่าภูมิกับสถานีไหนทั่วประเทศเนี่ยถ้าหลวงตาไปเขามีความหวัง เขาได้กำลังใจนะ นะ ได้กำลังใจ หลวงตาไป ช่องบกไปหน้าแนวเลยนะ แต่ที่ช่วงนั้นเขามาให้สื่อเข้าไป ไปนานไปบ่อย นะไปทีไปให้กำลังใจอยู่หน้าแนวเนี่ยโอ้โหน่าสงสาร นะ คือกางเกงในเนี่ยไม่ได้ซักมันแสบไข่อ่ะ เวลาลาดตระเวนหลวงตาซื้อกางเกงในไป 4-50,000 บาทไปใส่แล้วถอดทิ้งเลย ถุงเท้านี่สำคัญทหาร ตาซื้อไป นะ และนำอาหารเข้าไปเลี้ยง แล้วบอกไอ้นัทด้วย ลองนัด มึงต้องให้พวกหน้าแนวอยู่หน้าแนวได้กินมั่ง ไม่ใช่แต่พวกอยู่ข้างนอกยังกินหมูกระทะเนี่ยข้างนอกมันได้กินแต่พวกนั้นออกมากินไม่ได้ เพราะต้องอยู่อย่างเงี้ย เวลาฝนตกอ่ะคลองคูเลเนี่ยมันน้ำ ไปอยู่ในน้ำเหมือนกบอ่ะบางทีอะเนาะ เละ เขาไม่เข้าใจหรอก เห็นไหม ส่วนหลวงตาเขาไปเห็นแล้วเรามีโอกาสอยู่แนวหลังอะนะ ไปเห็นแล้วก็เลยนะ ไม่มีใครไม่กลัวตายหรอกอย่ามาขี้คุย จริงไหมแต่โดยหน้าที่ จริงไหม กลัวทุกคนละมนุษย์กลัวตายเนี่ยอย่ามาขี้คุยอย่ามาโกหกเลย ใครกูยังกลัวเลย จริงไหม แต่ด้วยหน้าที่ที่ต้องทำหน้าที่ตรงนั้น ไฟก็ไม่มีน้ำอาบก็ไม่มีนะเพราะมันไม่มีน้ำประปาเราต้องใส่รถเข้าไปอาบ จริงไหม ดูดีๆนะ เราเห็นแล้วเราโอ้โห นะนี่คือ พวกทหาร นะตำรวจก็เหมือนกันตำรวจ จริงไหมถ้าใหญ่จริงๆอ่ะมันก็ว่าไปอย่าง จริงไหม เหมือนพระนี่แหละ ถ้าเจ้าอาวาสก็จะมีศักดิ์ศรีหน่อยอย่างเงี้ยถ้าบวชใหม่ๆก็โอ้โหนะ จริงไหมเหมือนกันนั่นแหละ จริงไหม กฐินก็จะทอดให้แต่เจ้าอาวาสนั่นแหละเขาไม่ให้ทอดให้ลูกวัดหรอกกูว่าเงี้ย แต่ถ้าเจ้าอาวาสไม่ดูแลลูกวัดล่ะ จริงไหม เห็นไปทอดทีไรก็ทอดให้แต่เจ้าอาวาสทุกปีนั่นแหละ ที่จริงสักฐินสมัยพุทธกาลไม่ใช่นะ คนไหนที่ ผ้าขาดผ้า เขาค่อยมอบให้คนนั้นเห็นไหมจะถึงมียติไง ทุกวันนี้ไม่ใช่นะเป็นประเพณียกให้แต่เจ้าอาวาส หลวงตาก็เลยไม่อยากทอดกฐิน มันเหมือนทำเล่นล่ะ เมื่อก่อนเนี่ยใครจนเห็นไหมใครจนให้คนนั้น ทุกวันนี้พวกเรากำลังไปผิดทางมากคนที่อ่อนแอเนี่ยต้องถูกดูแลจากผู้แข็งแกร่ง ไม่ใช่ไปเหยียบย่ำกัน จริงไหม คนที่มีกำลังปอดต้องช่วยพยุงคนที่อ่อนแอ ทุกวันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะเนาะ เนาะเอาละ มา อยากสูบยาละ
ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหลักธรรมคำสอนในการดำเนินชีวิตเป็นข้อคิดที่มีประโยชน์อย่างสูงนะครับ เพื่อที่พวกเราจะใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันต่อไปนะครับ จาก ท่านหลวงตานะครับ